โอเคครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมรับเข้าสู่ช่องของ Mr.Kanun Gamer ด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ จะมาแนะนำนะครับผมสำหรับใครนะฮะที่เป็น สายที่เรียกว่าอะไร <laughs> สายที่ทำงานโรงงานเป็นประจำนะผมหรือว่าใครที่โดนบล็อกอินเทอร์เน็ตนะครับใช้คำนี้แล้วกันนะใครที่ไม่สามารถใช้ Google Chrome ได้แล้วกันนะใช้คำนี้แล้วกันนะเพราะว่า ปกติแล้วนะครับเวลาเราใช้ Google Chrome นะครับเวลาที่ใช้ Google Chrome อ่ะเวลาเราพิมพ์ที่ trackbar ครับผมมันก็จะสามารถขึ้นหาเว็บต่างๆ ได้เลยนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับ ตัวอย่างเช่นแบบนี้นะครับ ถ้าสมมติว่าไอ้ trackbar ด้านบนนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆจะเห็นไหมครับว่า ตัว Google อ่ะตัว Google Chrome เองครับเขาจะใช้ซอสของเขานะครับในการค้นหานะครับ ซึ่งถ้าเราใช้ในตัวของตัว ไอโปรแกรมแล้วผมลืมชื่ออีกแล้ว <laughs> เนี่ย Microsoft Edge นะครับMicrosoft Edge มันจะไม่ได้ค้นหาจาก Google นะครับ มันจะใช้ตัว Bing นะครับ เป็นตัวโปรแกรมเสริมของเขานะครับ ในการค้นหานะผมยกตัวอย่างนะครับ ถ้าผม search ใน Google เพลงดังนะครับ เพื่อนๆเพื่อนๆก็มันจะเหมือนกับว่าเพื่อนๆ search ใน Google ได้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าเราใช้ Bing ล่ะ ถ้าเราใช้ Bing นะฮะ มันจะไม่สามารถหาผ่าน Google ได้ ซึ่งปกติแล้วนะครับผมคิดว่าหลายๆคนนะ น่าจะเป็นส่วนใหญ่แล้วกันครับ ไม่ค่อยที่จะค้นหาใน Bing นะ เพราะว่าใน Bing ค่อนข้างที่จะแบบว่าผล search ออกมาตัว Search Engine นะครับ มันทำงานต่างกันนะ แล้วก็อะไรที่เป็นคลิปดังคลิปเด่นบางทีก็อาจจะไม่โผล่ในตัว Bing นะครับ ยกตัวอย่างนะครับ ใช้ตัว Bing นะครับในการค้นหานะครับ อ่ะผมเปิด Bing ขึ้นมานะครับเพื่อนๆแล้วผมเปิดค้นหาคำว่าเพลงดังนะครับ เพื่อนก็จะเห็นนะครับว่ามันจะมีข้อแตกต่างนะครับ ระหว่าง Microsoft Bing นะครับกับ Google Chrome นะครับอ่ะผมอนุญาตยกตัวอย่างยกข้างๆกันนะครับ โอเคแหละ มันอาจจะมีใกล้เคียงกันบ้างนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่นะครับ มันก็จะแตกต่างพอสมควรนะครับเพื่อนจะเห็นนะครับว่า ไอ้จุดสำคัญอ่ะบางทีอย่างของ Google Chrome นะครับ มันจะเจอแบบ YouTube เป็น YouTube เป็นส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็ อาจจะเป็นเนื้อหาสาระเป็นข่าวเลยค่อนข้างที่จะน้อยนะ แต่ว่าตัว Bing นะครับ ตัว Bing คือจะแบบเจอแต่ส่วนใหญ่จะเป็นข้อมูลที่เราแบบยังไม่ต้องการที่จะหานะเราอยากจะฟังเพลงแต่เราไปเจออะไรก็ไม่รู้นะครับประมาณนี้ผม ซึ่งวันนี้นะครับเทคนิคที่ผมจะแนะนำนะครับผมจะปิด Google Chrome ก่อนนะครับ เทคนิคที่ผมจะแนะนำก็คือการเปลี่ยนตัวค้นหาตัว Microsoft Bing นะครับ เปลี่ยนให้มันเป็นตัว Google Chrome ซะเลยนะครับ เพราะว่าบางคนนะครับไม่สามารถโหลด Google Chrome ใช้ในคอมพิวเตอร์ของตัวเองได้นะอาจจะเป็นคอมบริษัทคอมสำนักงานหรืออะไรเงี้ยไม่อาจจะใช้ได้เนาะก็วันนี้นะครับจะมาแนะนำวิธีการเบื้องต้นนะครับสำหรับใครที่อยากจะใช้งานให้มันง่ายขึ้นเร็วขึ้นนะครับผมก็วิธีการนะผมเพื่อนๆนะครับไปที่สามจุดด้านบนนะครับ กดเข้าไปนะครับผม หลังจากนั้นนะครับให้เพื่อนๆนะครับเลื่อนหานะครับผมจะมีหัวข้อของว่า setting นะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับตัว Microsoft Edge ของผมเป็นเวอร์ชันนี้เนาะเพื่อนๆที่มาดูคลิปหลังจากนี้ผ่านไปปี 2 ปีอาจจะมีหน้าตาที่เปลี่ยนไปนะผมอาจจะอัปเดตทีนะแต่ว่าตอนนี้นะครับคลิปที่ผมทำจะเป็นของอัปเดตวันนี้ครับวันที่2หรือ12 วันที่2นะผมอ่ะกดไปที่ setting นะเพื่อนๆหลังจากนั้นนะครับผมให้เพื่อนๆนะครับ ดูที่องค์หน้ารวมๆตรงนี้นะครับเพื่อนๆจะเห็นจะมีหัวข้อคำว่า setting นะครับผมแล้วก็มีชื่อว่า search setting นะครับให้เพื่อนๆพิมพ์หาคำว่าพิมพ์ผิดครับ SEARCH หรือ search นะครับผมหลังจากนั้นนะครับเพื่อนๆนะครับไม่ต้องไปหาตรงนี้นะครับ คือเราหาจากตรงนี้นะครับ search นะครับแล้วเลื่อน looking mouse นะครับเลื่อนลงมาด้านล่างฝั่งนี้นะครับ เพื่อนๆจะเจอแบบนี้นะครับ หัวข้อของคำว่า address bar and search นะครับผมหัวข้อ manage search suggestion and search engine นะครับผมเนี่ยคำว่า search engine นะครับผมกดเข้าไปครับ หลังจากนั้นนะครับเพื่อนๆตัวบนนี้ครับไม่ต้องสนใจนะครับนี่คือปล่อยวางนะฮะแล้วก็ไปดูที่ข้อของคำว่า manage search engine ครับผมกดเข้าไปครับ อธิบายง่ายก็คือตัวของ Microsoft Edge นะครับเขาจะแท็บ Engine ที่ค้นหาครับเขาจะสามารถหาผ่านตัว Bing ของเขาเองนะครับที่เราใช้เมื่อกี้นะฮะแล้วก็ตัว Yahoo Google นะฮะแล้วก็ DuckDuckGo Medium อะไรพวกนี้ผมไม่รู้จักนะอะไรก็ไม่รู้นะฮะ มีช่องผมด้วยไม่รู้มาได้ไงยังงงอยู่นะฮะ <laughs> ก็วิธีการนะครับก็คือเปลี่ยนให้มันไปใช้ของ Google Search Engine นะเพื่อนๆ ตัวนี้นะครับผมตัวที่3นะครับ Google นะครับเพื่อนๆนะครับ อาจจะไม่อยู่ตำแหน่งเดียวผมนะครับอาจจะห่างกันนิดนึงนะฮะแต่ว่าให้เพื่อนๆนะครับไปที่ขีด3ขีดนะจุด3จุดนะครับผมด้านหลังของ Google นะครับผม คลิกตัวนี้นะครับแล้วกดหัวข้อคำว่า make default ครับทำให้มันเป็นตัวค้นหาตัวหลักนะครับ make default ครับหลังจากนั้นนะครับจริงๆแล้ว Bing เขาจะเขียนว่า recommend นะครับซึ่งเขาก็แนะนำโปรแกรมตัวเองก็ไม่แปลกนะฮะเพราะเขาแนะนำโปรแกรมตัวเองนะผม <laughs> แต่ว่าเราจะใช้ Google นะโอเคหลังจากนั้นนะเพื่อนๆปิดนะครับ อันนี้ปิดให้หมดเลยนะครับปิดแล้วออกไปเลยนะครับผมแล้วค่อยเข้าใหม่นะฮะ ผมจะเข้า Bing ให้ดูอ้าวโทษทีครับผมจะเข้า Microsoft Edge ดูอีกรอบนึงครับผมเพื่อนเข้าไปครับอ่ะ กดเข้าไปครับ Microsoft Edge ทีนี้ครับเพื่อนๆหลังจากที่กลับมาหน้าของ Microsoft Edge นะครับทีนี้จะไป test กันนะครับว่ามันเปลี่ยนไปใช้ตัว Search Engine ของ Google Chrome หรือยังนะอ่ะผมใส่คำว่าเพลงดังเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ Enter ไปปึ๊บต้องเป็น Google Chrome นะครับต้องไม่ใช่ Bing นะถ้าเป็น Bing นี่คือไม่ not good นะ not good ผมไม่ค่อยชอบนะจริงๆมันดีนะครับแต่ผมไม่ค่อยถนัดนะฮะอ่ะ เพื่อนๆจะเห็นนะครับว่าตอนนี้มันเปลี่ยนไปหน้า Google แล้วครับรวมถึงตรงนี้ครับมีล็อกอิน Google Gmail ได้ด้วยนะฮะซึ่ง ผมคิดว่ามันค่อนข้างที่จะใช้ง่ายไหมเพื่อนๆเห็นปะคือมันกลายเป็นคลิปวิดีโอแทน ถ้าเป็น Bing อ่ะมันจะไปเจอผล search ที่แตกต่างกันนะครับ มันก็แล้วแต่นะครับว่า Google กับตัว Bing อันนี้คือผมอาจจะไม่รู้detail ลึกนะว่า Bing กับ Google อ่ะตัวไหนที่เป็นตัว Engine Search ที่ดีกว่ากันนะครับ แต่นะฮะแต่ทุกคนก็ค่อนข้างที่จะชัวร์นะครับว่าใช้ Google ที่จะบ่อยกว่านะครับผมก็วิดีโอคลิปนี้ก็จะจบแค่ประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆจะเป็นวิธีการแนะนำในการใช้ตัว Bing นะครับผมซึ่ง คนที่ประสบปัญหานะฮะส่วนใหญ่ก็จะ <laughs> อาจจะรำคาญนะครับ อาจจะต้องมาเปลี่ยนไปใช้ตัวนี้แทนนะครับ ใครที่ใช้ตัว Bing ก็น่าจะอาจจะรำคาญนิดนึงนะครับ เพราะว่าบางทีเราโดนบล็อกนะครับผมตัว Bing คือมันเป็นMicrosoft Edge นะครับมันติดมากับเครื่องนะครับ ตัว Google Chrome คือโปรแกรม extension ที่เราต้องโหลดเพิ่มนะครับ ซึ่งบางบริษัทหรือว่าบางหน่วยงานเนี่ยเขาไม่ให้โหลดนะฮะก็สามารถปรับตั้งค่านี้เอาไปใช้ได้ครับผมสำหรับคลิปวันนี้ขออนุญาตจบอย่างนี้นะครับผมใครที่มีคำถามก็สามารถทิ้งเอาไว้ด้านล่างนะผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ